โพดโพหอบทั้งสองใบย่างมาเนาะ เอาใบเดียวมันจะล้ม แม่โกกีสั่งก๋วยเตี๋ยวมาจ้าก๋วยเตี๋ยวเป็นถุง อันนี้เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวถุง ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า สวัสดีจ้า โกกีก็ตื่นแต่เช้าเลยจ้ามื้อนี้ เสียงไปรษณีย์เพิ่นมาแต่เช้า เก้าโมงสามสิบ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็ นอนดึกจ้าโกกิ นอนดึกตื่นเช้าบาดช่วงนี้ อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกเลย แม่โกกีสั่งก๋วยเตี๋ยวมาจ้าก๋วยเตี๋ยวเป็นถุง อันนี้เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวถุง ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า หนึ่งปลาแล้วก็ส้มโอ อันนี้เป็นปลาแดกตอนมาจ้าปลากระดี <laughs> เอามาตำบักฮุง อันนี้เป็นลาบเป็ดนะจ้า แม่โกกีอยากกินลาบเป็ด เดี๋ยวมื้อนี้จะมาจะมาอีกจ้าไปรษณีย์หนึ่งมื้อนี้มีสองไปรษณีย์มาส่งพร้อมกันเลย จะมีเครื่องปรุงนะจ้า จะมีเป็นลูกชิ้นแล้วก็เนื้อ เป็นน้ำซุปจ้าเข้มข้น แล้วก็เส้น เสร็จแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือแบบสำเร็จรูป มีหมูมีเนื้อมาให้พร้อม เรามาใส่แค่ผักกับเพิ่มน้ำ ลองหลายหลายสูตรจ้า ลองกินเบิ่ง แม่โกกิมักกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้จะเป็นส้มโอนะจ้า ส้มโอทองดีว่าซั้น ส้มโอจ้า หวานหวานเลย อืม อร่อยจ้ะ ไม่เปรี้ยวเลยหวานค่ะ อะไรเนาะไฮไลท์แต่เนาะ ไส้กรอกจ้า ไส้กรอกอีสานไส้กรอกวุ้นเส้น โอ้หมูปิ้ง ปิ้งใหญ่มาก ไก่ แถมน้ำพริกแกง แถมพริกมาอีกอีกจ้า <laughs> แม่ค้าน่ารักมาก อร่อยไหม อร่อยครับ เติมอีดีก็บ่เป็น อิ่มอิ่มแล้วอยู่ท้องแล้ว ไม่กวนแล้วใช่ไหม งั้นแม่นอนพักนะ มันก็ไปยากแล้ว มันก็หอบไปทั้งสองใบ เอาใบใดใบหนึ่ง เอาไปเก็บ โพดโพ อันนี้ไปเก็บนะ เลือกบ่ถูก จะเอาใบไหน ไม่เอาสักใบ แน่ <laughs> อารมณ์ใดอีก โปวดโพหอบทั้งสองใบย่าง เอาใบเดียว มันจะล้ม โอ้ยเนาะ เข้าห้องเพิ่นเรียบร้อย ซองเหมือนการ์ตูน เลือกให้ถูก แม่แกอยากได้ทั้งสอง เป็นนางเลือก <laughs> เอาใบไหน <laughs> เลือกว่าถูกเลยวะ อืม ลม นี่แม่โกกิก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีนจ้ะ ใส่ลูกชิ้น เป็นตีนไก่แบบ แกะ แกะกระดูกออกแล้วแม่จ้ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา แช่ฟรีซ <laughs> มีแต่แนวแช่ฟรีซ ใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ขนมจีนน้ำยาแม่โกกิ กินบ่เคยเบื่อจ้า แม่โกกิก็ย่างไส้กรอกกับหมูปิ้งกินนำจ้า ไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกวุ้นเส้น นอนดึงผมแม่แล้วพอใจ ฮะ แกล้งแม่เหรอ <laughs> เกินไป ดึงคืน ดึงคืนไหม ให้ดึงคืนไหม <laughs> โลด นอนอยู่กับแม่มาดึงผมดึงหัวแม่ อย่ากวนแม่ ไม่ต้องมากวน <laughs> ไม่ต้องเลย <laughs> มันดื้อ มันดื้อนะทุกวันนี้เนี่ยมันดื้อ เนี่ย ดึงผมแม่นี่ แม่ต้องขึ้นไปนอนบนโซฟาข้าสันเพิ่งอึเจ็บไหมล่ะ มันเจ็บ มันเจ็บ อืมอืม <laughs> หมูมันเจ็บ ดีใจหลายจ้าถ้าได้ออกมาข้างนอก ข้างหลัง ข้างหลัง ค่อยๆลง จุ๊บสิ จุ๊บเพื่อนสิ เห็นเพื่อนไหม นักสำรวจน้อย ตาเพิ่นนี่ออกมาข้างนอกลอกแรกลอกแรก เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เด้อจ้า เพิ่นสิจำได้บ่ แม่เคยบอกเพิ่นเอาข้างหลังลง ข้างหลังครับ ข้างหลัง จำได้อยู่ เอาลงมาดีๆ ลงมาเล่นข้างนอกข้างล่าง